แค่2-0ยังเป็นหยอง2-0นี้ศพล่างทั้งคู่
มันมึงเลยไอ้เหี้ยตีเลยเนี่ย น้องไหวอ่ะ น้องไหวอ่ะ พี่ระวังนะ
ฆ่าได้ละ เอาดิเออ
เดี๋ยว
ตายปะ
ตายแน่ตายแน่ ตามพอได้ตาม
ครับ
ไปกินเยอะเออแบบ
มาดิ มาดิ เฮ้ยว้า
กินเยอะ กินเยอะ
แค่นาทีเดียว รอดอยู่มั้ง
โอ้ โอ้ย
อยากแม่ง
เย็นเลย
เออ
เย็นเลย ผมน่ายู่ไว้เลยเนี่ย น่าได้เนาะเหลือ
เออไม่เท่าไหร่หรอก มันก็โหดแต่เอาดิ
ชนะอยู่นะ
พี่ผมช่วยรอก่อนผมบอกว่า ยื้อผมยื้อผมตายผมตาย ผมไม่เอาพี่แล้ว ปากโมคือเลยสัส
เออไปแล้วกู ใครแรงกว่ากันครับใช่ไหม ว้าว
มาแล้วว่ากูดาว เหี้ยทนไว้
โอ้ยที่สตันนาน
วางน้ำสิไม่พออีก
มันได้ damage มาจากไหนเยอะแยะ
หวานหวาน
ว้ากูนี่โดนอีกแล้วมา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 แล้ว
โดนคุยแล้ว จะตายแล้วเนี่ย
โอ้ย ไอ้สัส หลับไป
มันไม่ตายวะ ผมได้กรอบมาตอนนัว
ไอ้ฮิวอ่ะไอ้เหี้ยนี่มันคอยฮิวอ่ะ รันทีนึงตายแล้ว
เออค่อยๆ
แล้วผมสม
ค่อยๆค่อยๆนั่นแหละเอาละ ที่โดนผม
สลากับตั้มป้อมลา
ว้า มันติดอันนั้น ติดอะไรนะ ปองแปงปองแปงมันอ่ะ
ไปโลดีกว่า มาแล้วที่นี่มาแล้วมาเสร็จแล้ว
ทิ้งเกอร์นี่เอง นี่
ลองดู Moonlight Shadow Moonlight Shadow
โอ้ยโดนตัน
เอออะไรอะไรอะไรมันจะทำอะไรกู
ไอ้เหี้ยผมไม่มีไอ้นี่ เฮ้ยผมมารับหมอ
โอ้ยจะแตกแล้ว
ไอ้เหี้ยเอ้ยเรื่องมันเด้งได้ไงวะ
เอาไปดอนเลย
ใช่อามาดอนฮิวไง
เอาดอนใส่ท่านให้
<laughs> อามาดอนฮิวไง จะอะไรล่ะ
เลยเลย ใช่
โอ้โหกระโดดกลับบ้านเลย
เรื่องวาร์ปซ้อนนะ
น้ำสอนน้ำสอนไปไหนอะ
ไหน มึงแม่งมาลาที่ไหน
เออมันเหี้ยจริง เอาดิเอาดิกูพ่นน้ำรัวๆกูพ่นน้ำรัวๆกูพ่นน้ำรัวๆพ่นน้ำรัวๆพ่นน้ำรัวๆไปแล้ว
โอ้ โหเลย
ทิ้งเสร็จพี่
โอ้ยต้อง BKB แล้ว
บอกเลยใช่
ผมไม่มีหมอกอะเมื่อกี้ ไม่เล่นมีบิงนะมาวาดมาวาด
เอาไงล่ะก่อน
สลับทีนึงไปไป ช่วยถึง เข้าไว้ถึงเข้าไว้
เอาเลยเอาเลยเอาเลยมึงเอากูเลยเอากูเลยเพื่อน เอากูเลยเพื่อน
พระเอกมาแล้ว
เอากูเลยเพื่อนเอากูเลยเพื่อนเอากูเลยเพื่อน เต็มที่เลยเพื่อนโอ้โหเต็มที่จริง เออสวยงาม
ให้พี่ป้อม
เฮ้ยใครมาวะน่ะ
ตั้งสโมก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 เพื่อนก่อน
เอาดิเอาดิ
หมดแล้ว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 
มันเอาเหรอมัน โอ้ธนูกูอีกแล้ว
สโมกก่อน คอปเตอร์พี่คอปเตอร์สตาร์ ข้างหลัง ที่เปลี่ยนเร็วเลย
ไม่เป็นไร ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ เอ้ย
เอาไม่ถึงไป
หมดดง นี่ครับหายเฮ้ย
ได้นะมันมั่วนะมันมั่วนะ
เฮ้ยมันมั่วนะมันมั่วนะมันมั่วกระทืบมันเลย ทืบมันเลยแล้วกัน ไอ้เหี้ยนี่โดนกูอีกแล้ว วันไหนไอ้เหี้ยนะ
มันนับทาเลนสตัน3 ครั้งพี่
อ๋อ
3ลูก
เอาไหมเนี่ยอันนี้มันไม่อยู่เอาละ
ขึ้นบ้าน
เอาดิมันเก่งก็มาเลยเพื่อน เก่งก็มาเลยเพื่อน เก่งก็มาเลยเพื่อน
โอ้โหวันอีกนี้ก็ไม่ใช้คิมโต
เก่งก็มาเลยเพื่อนเก่งก็มาเลยเพื่อน เก่งก็มาเลยเพื่อนเอ้ย ตีบ้านแม่งเลยละกัน damage กู เออสลัก มึงเก่งเข้ามาเลยเพื่อน มึงเก่งเข้ามาเลยเพื่อนมึงเก่งมาเลยเพื่อน มาเลยเพื่อนมาเลยเพื่อน
โดนแจ๊ะไปดิ
คุยอะไรมึงอ่ะ คุยอะไรอ่ะ
เอาคาบ้าน
รอแม่งเฮ้ย โอ้ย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 ระเบิดระเบิดระเบิด
ว้าเลือดดีไม่ทัน
อะไร
อะไรปวดโปแล้วพวกมึงอ่ะ
อะไร
หมดโปแล้ว
หาตีบ้าน
จะ easy ไปเลยหนึ่งดอก เฮ้ยเราได้กำไรแล้วว่ะฟุกใช่ไหม